บนโลกใบนี้มีหินจำนวนมากที่เราเดินผ่านโดยไม่เคยตั้งคำถาม แต่ก็ยังมีหินบางก้อนที่แค่เห็นครั้งแรกก็ทำให้หัวใจสะดุด โดยเฉพาะเมื่อมันดูเหมือนงูยักษ์ที่กำลังนอนขดตัวอยู่ท่ามกลางภูเขาหรือแม่น้ำ มันก็ยิ่งสร้างความสงสัยและปลุกความเชื่อของใครหลาย ๆ คน ว่าแต่จะมีการค้นพบหินรูปร่างคล้ายงูยักษ์แห่งไหนบ้าง ก็ต้องกด subscribe กด like แล้วมาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง กำแพงงูหินแห่งมาสเบต ถ้าความจริงกับความเชื่อมีเส้นแบ่งที่บางมาก สถานที่แห่งนี้อาจยืนอยู่ตรงกลางพอดี ระหว่างงูยักษ์ในตำนานกับหินธรรมชาติที่ถูกกาลเวลาปั้นแต่ง บนเนินเขาเงียบๆในจังหวัดมาสเบต ประเทศฟิลิปปินส์ ว่ากันว่าที่นี่มีแนวหินยาวคดเคี้ยวไปตามไหล่เขาเหมือนร่างของงูยักษ์ เรื่องราวของสิ่งที่ถูกเรียกว่ากำแพงงูกลายเป็นหิน เริ่มต้นจากชาวบ้านในพื้นที่ที่สังเกตเห็นแนวหินประหลาดนี้มานานแล้ว แนวหินนี้ทอดยาวต่อเนื่อง มีรอยแตกเป็นช่วงๆ ผิวหินบางจุดดูเหมือนเกล็ด และลักษณะการโค้งงอของแนวหินนั้น แทบจะเหมือนงูกำลังเลื้อยลงจากภูเขาไปหาทะเล เมื่อรูปร่างของแนวหินชวนให้จินตนาการ เรื่องราวก็เริ่มถือกำเนิด ชาวบ้านเชื่อกันว่า ครั้งหนึ่งเคยมีงูยักษ์โลภมาก กลืนวัวได้ทั้งตัว ความดุร้ายของมันทำให้เทพเจ้าโกรธแค้น ขณะงูเลื้อยลงเนินเขามุ่งหน้าสู่ทะเล ก็ถูกฟ้าผ่าจนร่างแข็งกลายเป็นหินในพริบตา แนวหินที่เห็นอยู่ทุกวันนี้จึงถูกเล่าเป็นร่างของงูที่ถูกสาปให้หยุดนิ่งตลอดกาล แต่ในมุมของนักวิทยาศาสตร์ แนวหินธรรมชาติที่เห็นนี้เกิดจากกิจกรรมทางธรณีวิทยาในอดีต ไม่ว่าจะเป็นลาวาจากภูเขาไฟโบราณที่เย็นตัวแล้วแตกร้าวเป็นแนวยาว หรือการกัดเซาะของฝน ลม และเวลา ที่ค่อยๆ ปั้นแต่งหินให้มีรูปร่างคดเคี้ยวอย่างที่เห็น
สอง ถ้ำนาคา ธรรมชาติบางแห่งไม่ได้แค่สวยงาม แต่ชวนให้ตั้งคำถามว่า สิ่งที่เราเห็นนั้นคือผลงานของธรรมชาติจริง ๆ หรือเป็นร่องรอยของบางสิ่งที่เคยมีชีวิตอยู่มาก่อน เรื่องราวของถ้ำนาคา เริ่มจากการที่ชาวบ้านและนักเดินป่า พบกลุ่มหินขนาดใหญ่ในเขตป่าสงวนภูลังกา จังหวัดบึงกาฬในประเทศไทย หินเหล่านี้ไม่ได้เรียงตัวแบบสุ่ม แต่กลับทอดยาว คดเคี้ยว มีผิวเป็นลายซ้ำๆคล้ายเกล็ดงูอย่างน่าประหลาด ยิ่งเมื่อภาพถ่ายและคลิปเริ่มถูกเผยแพร่ ผู้คนจากทั่วประเทศก็เริ่มหลั่งไหลมาเห็นกับตา หลายคนเชื่อว่านี่ไม่ใช่แค่หิน แต่คือร่างของพญานาคผู้พิทักษ์ลุ่มน้ำโขง ตามความเชื่อเล่าขานว่า ครั้งหนึ่ง พญานาคเคยถูกสาปหรือถูกลงโทษ จนต้องกลายเป็นหิน นอนสงบนิ่งอยู่กลางป่าแห่งนี้ และยังคงพลังศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพื้นที่เอาไว้ แต่เมื่อมองผ่านเลนส์ของวิทยาศาสตร์ นักธรณีวิทยาอธิบายว่า รูปร่างของหินถ้ำนาคา เกิดจากการเคลื่อนตัวของชั้นหิน การแตกร้าวตามแนวธรรมชาติ และการกัดเซาะของลมและน้ำฝนเป็นเวลาหลายพันปี ผิวที่ดูเหมือนเกล็ดงู คือผลของการผุกร่อนที่เกิดซ้ำๆ จนมนุษย์เชื่อมโยงรูปทรงนั้นเข้ากับความเชื่อของตน สาม งูหินยักษ์แห่งฮุมบังฮาซุนดูตัน ถ้าคุณเดินอยู่กลางป่าของจังหวัดสุมาตราเหนือ ประเทศอินโดนีเซีย แล้วจู่ๆ เห็นอะไรบางอย่างทอดยาวคดเคี้ยวอยู่บนพื้นดิน ราวกับลำตัวของงูยักษ์ที่กำลังหลับไหล คุณอาจหยุดเดินทันที ใช่แล้วค่ะ นี่คือหินรูปร่างคล้ายงูแห่งฮุมบังหาสุนดูตัน ไม่ได้ถูกค้นพบจากการขุดค้นทางวิทยาศาสตร์ หรือโครงการโบราณคดีใหญ่โต แต่มันเป็นสิ่งที่ชาวบ้านในพื้นที่รู้จักกันมานานหลายชั่วอายุคน อยู่ตรงนั้นมาตลอด เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของภูมิประเทศที่ไม่มีใครกล้าลบหลู่ สิ่งที่ทำให้หินก้อนนี้ไม่ธรรมดา คือรูปร่างของมันที่ดูเหมือนงูจริงๆ ลำตัวยาวหลายสิบเมตร คดโค้งไปตามพื้นดิน ตำนานเล่าว่า งูยักษ์ดุร้ายแห่งแม่น้ำซิมงโก เคยกินมนุษย์ และพยายามกั้นทางน้ำจนเกิดน้ำท่วม ก่อนจะถูกกษัตริย์ผู้มีอาคมปราบลง หลังทำสมาธิ เจ็ด วัน เจ็ด คืน และร่างของงูก็กลายเป็นหิน ความขนลุกยิ่งเพิ่มขึ้น เมื่อมีคนอ้างว่าหินนี้มีของเหลวสีแดงคล้ายเลือดไหลออกมา บางคนเชื่อว่านี่คือเลือดของงูยักษ์ หรือสัญญาณเตือนให้เคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ในทางวิทยาศาสตร์ อธิบายไว้ว่า หินนี้คือหินธรรมชาติที่ถูกกัดเซาะยาวนาน และสีแดงที่ว่านี้อาจเกิดจากแร่เหล็กในน้ำที่ซึมออกมาเท่านั้น สี่ พญานาคนอนแห่งแม่น้ำเข็ก เรื่องนี้เกิดขึ้นที่แม่น้ำเข็ก จังหวัดเพชรบูรณ์ ในช่วงที่น้ำแห้งขอดลงมาผิดปกติ ชาวบ้านที่เดินลงไปดูสภาพลำน้ำ ต่างสะดุดตากับหินก้อนมหึมาที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมา รูปร่างของมันไม่เป็นแท่ง ไม่เป็นแผ่น แต่คดโค้งเป็นลอนยาว ปลายด้านหนึ่งนูนขึ้นคล้ายศีรษะงูยักษ์ ผิวหินมีลวดลายที่ดูคล้ายเกล็ดอย่างน่าประหลาด จนใครเห็นก็อดคิดไม่ได้ว่า นี่มันไม่ใช่หินธรรมดาแน่ ไม่นานนัก เรื่องเล่าก็เริ่มแพร่กระจาย ชาวบ้านบางคนเชื่อว่านี่คือพญานาคที่กำลังนอนหลับอยู่ใต้ลำน้ำ หรือที่เรียกกันว่าพญานาคนอนแห่งแม่น้ำเข็ก ผู้พิทักษ์สายน้ำที่ปรากฏกายให้มนุษย์เห็น เพราะต้องการเตือนให้ดูแลธรรมชาติ อย่าทำลายป่า อย่าทำให้แม่น้ำเสื่อมโทรม ด้วยเหตุนี้เอง หินก้อนนี้จึงถูกเคารพนับถือจริง มีชาวบ้านบางส่วนมากราบไหว้ ขอพร จุดธูป แม้จะไม่ได้มีศาลหรือพิธีใหญ่โตเป็นทางการ แต่ในความรู้สึกของคนพื้นที่ หินก้อนนี้ไม่ใช่แค่ก้อนหินธรรมดาอีกต่อไป ห้า หินนาเบา ไม่ใช่ทุกสถานที่ลึกลับจะเริ่มต้นจากตำนาน บางแห่งเริ่มจากหินก้อนเดียว ที่รูปร่างผิดแผกจากทุกอย่างรอบตัว และหินนาเบาแห่งซาราวัก ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าที่ไม่มีใครกล้าฟันธง มันเป็นหินที่ชาวบ้านในพื้นที่เห็นและรู้จักกันมานานแล้ว ตั้งอยู่ในซาราวักประเทศมาเลเซีย โดดเด่นด้วยรูปร่างทรงกระบอกขนาดมหึมา ยาวราว เก้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ สอง เมตร วางตัวนิ่ง ๆ รูปร่างนี้ชวนให้คิดถึงลำตัวของงูยักษ์ มันยาว และดูเหมือนถูกตั้งใจจัดวางไว้กลางพื้นที่โล่ง มันจึงถูกมองเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ ตามความเชื่อพื้นบ้าน โดยเฉพาะในชุมชนที่รับอิทธิพลจากตำนานของชนเผ่าอีบัน ซึ่งเล่าถึงนาเบา งูเหลืองยักษ์ศักดิ์สิทธิ์ ผู้คุ้มครองผืนป่าและสายน้ำ ชาวบ้านบางกลุ่มตั้งเครื่องสักการะ เช่นดอกไม้ธูปหรือผ้า ส่วนในมุมมองร่วมสมัย นักธรณีวิทยามองว่าหินนี้เป็นหินธรรมชาติรูปทรงกระบอก ที่เกิดจากกระบวนการทางธรณี แต่สำหรับชุมชนรอบพื้นที่ คุณค่าทางจิตวิญญาณก็ยังคงสำคัญพอๆกับคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์
หก หาดหินงูเกาะตาเล้า แนวหินแห่งนี้ไม่ได้ถูกค้นพบจากการสำรวจใหญ่โต แต่เป็นสิ่งที่ชาวบ้านรู้จักกันมานานแล้ว เพราะมันทอดตัวยาวเด่นอยู่ริมชายหาด บนเกาะตาเล้า จังหวัดสุลาเวสีเหนือ ประเทศอินโดนีเซีย ยาวเกือบ หนึ่งร้อย เมตร เห็นได้ชัดเจนตั้งแต่ระยะไกล ยิ่งมองจากมุมสูง ยิ่งเหมือนลำตัวงูขนาดมหึมาที่เลื้อยออกมาจากทะเลแล้วหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น เมื่อรูปร่างมันชวนให้คิดไปไกล เรื่องเล่าก็ยิ่งตามมา ตำนานท้องถิ่นเล่าว่า ครั้งหนึ่งเคยมีงูยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เดินทางไปทั่วโลก เปรียบเสมือนราชาแห่งสรรพสัตว์ทะเล แต่สุดท้ายกลับถูกผู้อาวุโสแห่งภูเขาเปียปี หลอกให้กินหินร้อนสามก้อน ที่ปลอมเป็นหมากปูนและใบพลู งูยักษ์ทนความร้อนไม่ไหวจึงสิ้นใจ และร่างของมันก็กลิ้งลงมาสู่ชายหาด ก่อนจะกลายเป็นหินนิ่งอยู่ตรงนั้นตลอดกาล ใกล้กันยังมีแอ่งน้ำเล็กๆ ที่ชาวบ้านเรียกว่าน้ำดีงู เชื่อกันว่ามีสรรพคุณรักษาโรค ทำให้สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่จุดท่องเที่ยว แต่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วย ส่วนในมุมของนักธรณีวิทยามองว่า หินงูแห่งนี้คือแนวหินชายฝั่งที่ถูกคลื่น ลม และเวลากัดเซาะอย่างต่อเนื่อง จนเกิดรูปร่างคดเคี้ยวยาวผิดปกติ ลวดลายและรอยแตกบนหินทำให้ผู้คนอาจมีความเป็นไปได้อย่างนั้นได้
เจ็ด หินหัวงู ถ้าคุณเดินอยู่ในป่าภูเขาของแขวงอุดมไซทางตอนเหนือของสปปลาว แล้วจู่ๆเห็นหินก้อนยาวขนาดใหญ่ตั้งวางซ้อนอยู่บนหินอีกก้อนหนึ่ง พร้อมรูปทรงที่ดูเหมือนหัวงู เชื่อเลยว่าคำถามแรกในหัวจะไม่ใช่ว่ามันคือหินอะไร แต่คือใครเอามาวางไว้แบบนี้ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทำให้หินก้อนนี้ถูกพูดถึงไม่รู้จบ ชาวบ้านจึงเริ่มเล่ากันต่อๆมาว่า หินก้อนนี้ไม่ใช่หินธรรมดา บางก็เชื่อว่าเป็นร่างของงูศักดิ์สิทธิ์หรือพญานาคที่กลายเป็นหิน บางก็เชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์พื้นที่ ซึ่งเลือกหยุดอยู่ตรงนี้เพื่อเฝ้าภูเขาและผืนป่า ความเชื่อเหล่านี้ทำให้คนในท้องถิ่นไม่กล้าแตะต้อง ไม่กล้าทำลาย และมักจะแสดงความเคารพเวลาเข้าไปใกล้ แต่ในมุมของนักธรณีวิทยาอธิบายว่า หินหัวงูที่เห็นนี้เกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นการแตกตัวของชั้นหิน การกัดเซาะของน้ำ ลม และเวลา รวมถึงการทรุดตัวของพื้นดินในอดีตทำให้หินบางก้อนเคลื่อนมาอยู่ในตำแหน่งที่ดูไม่น่าเป็นไปได้นั่นเอง เป็นยังไงคะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่านี่คือผลงานของธรรมชาติ หรือร่องรอยของงูยักษ์ในตำนาน หินเหล่านี้ก็ยังคงนอนทอดตัวยาวอยู่ตรงนั้น ทำหน้าที่เดียวมาตลอด ถ้าทุกคนชอบคลิปแนวลึกลับแบบนี้ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ